ดูรีวิวจนต้องซื้อมาใช้เลยอะ power bank ของ eloop รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าห้า ความจุก็คือ สองหมื่น แอมป์เป็น magnet ชาร์จได้ด้วย ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android มีช่อง output ทั้งหมด สาม ช่องนะ เป็นแบบ ยู เอส บี เอ แล้วก็ Type C เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เราเลือกเป็นสีเทาเข้มมานะ จริงๆ ตัวเก่าเราก็ยังไม่พังนะ แต่ความหาทำคือขี้เกียจซื้อสายชาร์จไง มันขาดบ่อยมาก ก็เลยไม่อยากพกสายชาร์จเพิ่ม ในกล่องอันนี้เขาจะให้สายชาร์จ power bank มา แล้วก็มีถุงใส่ power bank ให้ จริงๆ ตัวเก่าเราอ่ะก็ใช้ eloop นะรุ่น อี สิบสี่ ความจุก็คือเท่าเดิมเป๊ะ สองหมื่น แอมป์แต่ไม่รู้ความหาทำอ่ะเนอะอยากซื้อใหม่ แถมอันเนี้ยก็คือใหญ่ด้วย จริงๆ มันใช้ทนมากเลยนะของ eloop เราใช้มาตั้งหลายปีแล้ว เนี่ยแล้วก็มีกดนะเช็คด้วยว่าไฟเราเหลือเท่าไหร่แล้ว เนี่ยแต่ถ้าเราอยากใช้สายชาร์จหรือเพื่อนยืมชาร์จอ่ะก็ให้เพื่อนเอาสายมาจิ้มกับเราได้เลยนะ ชาร์จกันให้จุกๆไปเลยจ้า ใครสนใจก็กดลิงก์ในตะกร้าได้เลยนะ